ทำไมอัศวินเซเลอร์มีพลังแบบนี้ สวัสดีค่ะเพนเองค่ะ และนี่คือช่องเป็นบอทช่องที่จะมาแชร์ความรู้เรื่องการสร้าง RPA อย่างง่ายๆ สำหรับวันนี้เราจะพักเรื่อง RPA ไว้ก่อน แล้วมาคุยกันในหัวข้อทำไมอัศวินเซเลอร์มีพลังแบบนี้ พบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ได้ที่ Facebook Fanpage เป็นบอทและ YouTube Channel เป็นบอทค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะคุยกันนะคะ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าเวลาเรารับฟังข้อมูลอะไรมาเนี่ย เราควรจะต้องแยกแยะก่อนว่าเป็นข้อเท็จจริง หรือว่าข้อคิดเห็นนะคะ แล้วถ้าเกิดเป็นข้อเท็จจริงเนี่ย เราก็ต้องแยกต่อไปอีกว่าอันนี้เป็นเรื่องเท็จหรือว่าเรื่องจริงนะคะสำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของข้อคิดเห็น ซึ่งเป็นความเห็นความรู้สึกนึกคิดของผู้ส่งสารที่สอดแทรกอยู่ในเนื้อหานะคะ สิ่งที่เราจะใช้ในการหาคำตอบวันนี้นะคะ ก็มี dictionary โดยเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Google Sheet ค่ะ ซึ่งใน Google Sheet เนี่ยจะมีฟังก์ชัน Google Translate อยู่ แล้วก็สามารถใช้ตัว dictionary ข้างนอกเพิ่มเติมได้ ซึ่งในที่นี้เพนจะใช้ตัว Longdo Dictionary นะคะ แล้วก็ encyclopedia หรือว่าสารานุกรมของ Wikipedia ค่ะ อันดับแรกนะคะเซเลอร์มูนทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นพระจันทร์ใช่ไหม แต่ว่าถัดมาค่ะ Mercury Mercury คือคนในภาพนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายต่อว่าเขาเป็นใครนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Mars ค่ะ แล้วก็ Jupiter นะคะ Venus ค่ะ แล้วก็อันนี้คือ Uranus นะคะ แล้วก็เนปจูน แล้วก็พลูโตค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเซเลอร์แต่ละคนทำไมถึงมีพลังแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเข้ามาที่ตัว Google Sheet นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Wikipedia ของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เข้าไปดูที่ข้อมูลของตัวละครเซเลอร์ต่างๆนะคะว่าแต่ละคนนะคะมีชื่อจริงว่ายังไงเสียงอ่านว่ายังไงนะคะ แล้วก็แปลงเป็นใครนะคะ แล้วก็เพนก็เอามาใส่ไว้ในตารางตามนี้นะคะ มีชื่อจริงเสียงอ่าน แล้วก็เซเลอร์อะไรนะคะ แล้วก็ตรงส่วนของพลังเนี่ยเพนเอามาจาก wikipedia ของภาษาไทยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เขาก็จะมีเขียนเอาไว้คร่าวๆนะคะว่ามีตัวละครตัวไหนใช้ท่าที่เกี่ยวกับอะไรยกตัวอย่างเช่นน้ำไฟสายฟ้านะคะ แสงเพนก็เอามาใส่ไว้ตามนี้เลย แต่ทีนี้ก็จะมีบางตัวที่เพนรู้สึกว่าเขาอาจจะแบบเป็นเรื่องของอย่างอื่นหรือเปล่าก็จะใส่เอาไว้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ถัดมานะคะเรามาดูว่าชื่อตัวละครเหล่านี้ค่ะเขาหมายถึงอะไรบ้าง โดยอันนี้เพนใช้สูตร regular expression นะคะ ก็จะแทนตัวดวงดาวด้วยค่าว่างเข้าไป แล้วก็ในตัว Wikipedia ของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเขียนเอาไว้นะคะว่าตัวละครตัวเนี้ย มีที่มามาจากดาวอะไร ซึ่ง อันนี้ก็แปะไว้ให้แล้วในตัวGoogle Sheet เหมือนกันนะคะ ถ้ามาไล่ดูเนี่ยก็คือ เป็นพระจันทร์นะคะ แล้วก็เป็นตัว ดาวพุธเนาะ แล้วก็ไล่มาเป็นดาวอังคาร ดาวพฤหัส นะคะ แล้วก็ดาวศุกร์ แล้วก็ดาว ตรงตัวเลยก็คือยูเรนัส เนปจูน พลูโตนะคะ แล้วก็ดาวเสาร์ ซึ่งถ้าเราตัดคำว่าดาวออกไปเนี่ยค่ะ ก็จะได้ตัวหนังสือที่อยู่ในคอลัมน์ I นะคะ แล้วทีนี้เราใช้ฟังก์ชัน Google Translate โดยให้ Translate ตัวคอลัมน์ I นะคะ ก็คือตรงนี้ ให้กลายเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เราจะไม่ได้ลง detail มากนะคะ แต่มันสามารถที่จะเลือกได้ว่าแปลจากภาษาญี่ปุ่นไปเป็นอังกฤษโดยใช้โค้ดแบบนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาตามนี้ ทีนี้ก็จะมีข้อมูลที่เริ่มออกมาตรงและก็คือ
Water, fire.
ที่หมายถึงน้ำแล้วก็ไฟ ของเซเลอร์2ตัวนี้นะคะ จากนั้นตัว ชื่อจริงของตัวละครนะคะ ที่เป็นตัวนามสกุลพวกนี้ สังเกตว่ามันจะมี pattern ที่ซ้ำๆกันอยู่เนาะ ยกตัวอย่างเช่น ซึกิโนะ มิซุโนะ ฮิโนะ แล้วก็คิโนะ ไอโนะ อันนี้ถ้าเราตัดตัว อักษรออกมาเพียงตัวเดียวเนี่ย ก็จะได้เป็นตัวหนังสือที่อยู่ในคอลัมน์ L นะคะ ส่วนตัวละครถัดมาเนี่ย ก็จะเป็นคำว่า เทนโอ ไคโอ แล้วก็เมโอ นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยจะ ชื่อไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เป็นโทโมเอะนะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็น คุณพระเอกนะคะ ก็จะนามสกุลจิบะ ซึ่งตัวละครพวกนี้ค่ะ ถ้าเกิดตัดตัวนามสกุลของเขาออกมา แล้วก็ให้ตัว Google Translate ลองแปลดู สมมติว่าเราไม่รู้ว่า เอ๊ะ อันนี้ภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอะไรก็ไม่รู้ เราสามารถใส่คำว่า auto เข้าไปก็ได้นะคะ ก็ auto ก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ ก็จะได้คำบางอย่างขึ้นมายกตัวอย่างเช่น บรรทัดแรกนะคะ ก็ Sailor Moon ก็คือ Moon เนาะ แล้วก็ถัดมาก็เป็น Water เป็น Fire นะคะ แล้วก็ Jupiter เป็น Wood นะคะ แล้วก็ Venus เป็น Love นะคะ แล้วก็ Uranus เป็น Sky Neptune เป็น Ocean นะคะ แล้วก็ Pluto ใช่ไหมเป็น Deep แล้วก็ Saturn เป็น Soul แล้วก็ สุดท้ายนะคะ ถ้าจิบะนี่จะเป็น Land ทีนี้เราก็จะสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมบางอันเนี่ย Google เขาแปลคำนี้ออกมาเป็นเดือน ทำไมเขาไม่แปลว่าเป็นพระจันทร์ อันนี้ต้องบอกว่าตัวอักษรสึกิ ตัวนี้มัน มีเสียงที่อ่านได้หลายเสียงนะคะ อย่างตัวอย่างเช่นสึกิก็จะแปลว่าพระจันทร์ แต่ถ้าอ่านเป็นกัสึเนี่ยก็จะเป็นมันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเสียงจีนอื่นๆอีก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นวันที่เนี่ยก็จะอ่านเป็นเกสึนะคะ ก็อย่างเช่นเกสึโยบิ ส่วนตัว อันนี้นะคะ คิน คินทำไม Google Translate ถึงแปลว่า money อันนี้ต้องบอกว่ามีหลายเสียงเหมือนกัน ถ้าเกิดเป็น อ่านแบบญี่ปุ่นนะคะ โอคาเนะมันจะแปลว่าเงิน แต่ถ้าเกิดอ่านแบบจีนก็คือคินเนี่ยมันจะแปลว่าทองนะคะ อันนี้ก็ใส่ไว้ให้ อันนี้ต้องเปิด dictionary นะคะ ก็เข้าไปดูในตัว longdo dictionary ก็ได้ ถัดมานะคะ อันนี้ก็เพนก็ใช้ regular replace นะคะ ในการ ดึงชื่อ เซเลอร์ออกไป แล้วก็ให้เหลือแต่ ชื่อข้างหลังของเขานะคะ แล้วก็ลองให้ Google Translate ลองแปลเล่นๆดูว่าเขาแปลถูกไหม ก็ปรากฏว่า แปลได้ถูกนะคะ มี Moon Mercury Mars Jupiter Venus Uranus Neptune Pluto นี้ไม่แน่ใจว่า มันอาจจะเขียนด้วยตัวอักษรแทนเสียงแล้วเขาก็เลยแปลผิดหรือเปล่า Saturn แปลถูกนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี่คือ Tuxedo Kamen ก็คือหน้ากาก Tuxedo นะคะ อันนี้เขาอาจจะไม่รู้ว่ามันมี คล้ายๆกับตัวกำกับเสียงแล้วก็ตัว ญี่ปุ่นอยู่ข้างหลัง ก็ไม่เป็นไร แต่เรามาดูที่มา ของเทพแต่ละคนก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นจูปิเตอร์เนี่ยทำไมเขาถึงใช้สายฟ้า แต่ว่า ตัวอักษรในชื่อของเขาเนี่ยมันหมายถึง ไม้ เราก็ต้องไปดูนะคะว่าจูปิเตอร์เนี่ยเขา คือใคร จริงๆแล้วจูปิเตอร์เขาเป็นชื่อเทพโรมันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับกรีกเนี่ยเขาคือซุสนะคะ ซึ่งซุสเนี่ยก็จะใช้พลังก็คือสายฟ้า อันนี้เพนก็เลยทำเป็นสีเหลืองไว้ให้นะ เพราะว่าจะไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนสองคนแรกที่เหมือนแค่ใช้ ชื่อก็เป็นพลังไปเลยนะคะ เป็นน้ำเป็นไฟ แต่คนนี้เขาเป็นสายฟ้าก็เพราะว่าชื่อของเขานะคะไปตรงกับเทพ ของตัว โรมันนะคะ ถัดมาก็วีนัสนะคะ วีนัสเนี่ยในชื่อของตัวละครเนี่ยจะมีคำว่าไอที่แปลว่ารักอยู่ ซึ่งวีนัสเนี่ยก็จะเป็นเทพโรมันเหมือนกัน อีกชื่อหนึ่งของกรีกจะเรียกว่าอโฟไดต์แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าคนน่าจะรู้จักในชื่อของวีนัส แล้วก็พลังของเขาเนี่ย มันจะเป็นโซ่ที่เป็นรูปหัวใจเนาะ อาจจะมองว่าเป็นแสงก็ได้ อาจจะมองว่าเป็นสีทองก็ได้เหมือนกัน ถัดมานะคะเซเลอร์ยูเรนัส เซเลอร์ยูเรนัสเนี่ยถ้าไปดูที่ตัวชื่อของเขานะคะเทนโอเนี่ยมันจะแปลว่า ราชาสวรรค์นะคะ แต่ว่าตัวเทนเนี่ยมันนอกจากสวรรค์ก็แปลว่าท้องฟ้าก็ได้นะคะ ก็เหมือนที่อย่าง Google แปลให้ว่ามันคือ sky นะคะ ทีนี้ตัว ยูเรนัสเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าอูรานุสนะคะ ก็จะ ตรงกับชื่อเทพองค์หนึ่งก็คือ เทพบิดายูเรนัส หรือว่าเทพแห่งท้องฟ้าอูรานอสนะคะ เป็น บุคลาธิสถานของตัวท้องฟ้าหรือว่าสวรรค์นะคะ แต่นี้ชื่อท่าไม้ตายเขาใน Wikipedia ภาษาไทยเนี่ยบอกว่ามันชื่อ World Shaking นะคะ ก็ เป็นพระสุธากัมปนาท นี่ถามว่าเอ๊ะทำไม เขาชื่อเป็นท้องฟ้าแต่ว่าใช้พลังเป็นพระสุธาก็ อาจจะเป็นเพราะว่าคู่ครองของเขานะคะก็คือ ไกอานะคะก็เป็นเทพีแห่งพื้นดินนะคะ เป็น personification หรือบุคลาธิสถานของตัวแผ่นดินนะคะ ทีนี้เทพไกอาเนี่ยก็ จริงๆจะเรียกว่าเทพได้ไหมนะ เหมือนเขาอาจจะยังไม่นับว่าเป็นเทพก็เลยไม่ได้ใช้คำว่า God นะคะอันนี้ จำรายละเอียดไม่ได้แล้วเหมือนกัน นี้ถ้าเกิดมาดูใน เรื่องราวของ ไกอากับยูเรนัสเนี่ย ต้องบอกว่า ไกอากับยูเรนัสเนี่ยมีลูกด้วยกันหลาย generation นะคะแต่ว่า generation แรกๆเนี่ยจะเป็นแบบพวกยักษ์ไซคลอป หรือว่าเป็นอสุรกายต่างๆนะคะก็ยูเรนัสก็ไม่ปลื้มก็เลยเอาลูกนะคะไปขังไว้ในนรกทาทารอสนะคะจนกระทั่งมาถึงตอนที่มีลูก generation ที่3ก็คือเป็นไททัน แล้วก็ในบรรดาไททันเนี่ยก็หน้าตาแบบโอเคแล้ว แต่ว่าแบบเทพีไกอาเนี่ยก็ยัง รู้สึกโศกเศร้าเสียใจนะคะที่ลูก generation ก่อนๆเนี่ยถูกขังไว้ในทาทารอส ก็เลยเหมือนไปเสี้ยมให้แบบไททันองค์หนึ่งนะคะไปแบบ ปาดพ่อนะคะยูเรนัสนั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็ไม่เกี่ยวแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมยูเรนัสถึงใช้พลังที่เป็นพระสุธานะก็คือยืมพลังของคุณภรรยามาหรือเปล่า ก็เลยใส่สีส้มไว้นะคะอันนี้ ถัดมาเซเลอร์เนปจูนนะคะเนปจูนเนี่ยถ้าไปดูชื่อ ภาษาญี่ปุ่นของเขาไคโอ ไคโอก็อย่างที่ Google แปลให้นะคะไคตัวนี้หมายถึงมหาสมุทรนะคะแล้วก็ชื่อตอนแปลงร่างคือเนปจูนเนาะ เนปจูนเนี่ยเป็นชื่อเทพในภาษาโรมัน ถ้าเกิดพูดถึงภาษากรีกก็จะหมายถึงโพไซดอนนะคะ ก็ น่าจะรู้เหตุผลแล้วว่าทำไมเขาถึงใช้ท่าไม้ตายชื่อ แบบนี้นะคะ อันนี้จากใน Wikipedia ภาษาไทยบอกไว้เนาะเป็น คลื่นใต้ทะเลลึกนะคะ ถัดมาเซเลอร์พลูโต พลูโตเนี่ยเขาบอกว่าใช้ท่าชื่อว่า Death Scream พลังเสียงมฤตยูนะคะ ชื่อภาษาไทย ตัวนี้อาจจะยากนิดนึง นามสกุลของเขาเนี่ยคือเมโอนะคะ ซึ่งถ้าเกิดในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ชื่อดาวอะค่ะ เมโอ ตัวเนี้ย ตัวคันจิตัวเนี้ย มันจะไป พ้องเสียงกับคำคำหนึ่งที่ เดี๋ยวเปิด longdo Dictionary ให้ดูดีกว่า ถ้าเราเอาตัวอักษรตัวเมตัวนี้ไปอย่างเดียว แล้วก็ไป search ใน longdo Dictionary เดี๋ยวขอเลื่อนลงมาเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะหมายถึงความมืดก็ได้นะคะ แล้วก็มีชื่อหนึ่งที่ ตรงนี้ longdo บอกเอาไว้ ว่าชื่อของเขาเนี่ยคือคุราคิมิจินะคะ หมายถึง Hades หรือว่า Underworld พลูโตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นชื่อก่อนหน้าของ Hades นะ เมื่อก่อนชื่อ Hades แล้วก็ค่อย เมื่อก่อนชื่อพลูโตสิ เมื่อก่อนชื่อพลูโต แล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นชื่อ Hades นะ Hades เนี่ยก็เป็นราชาที่ปกครอง Underworld Underworld ไม่ใช่แบบ นรกนะคะ ถ้าของแบบกรีกโรมันเนี่ยนรกคือทาทารอส Underworld เนี่ยคือโลกหลังความตายเฉยๆ เพราะนั้นแบบเซเลอร์3คนเนี่ยก็เลยเป็น ราชาสวรรค์นะคะ ราชา มหาสมุทร แล้วก็ ราชาของ Underworld นะคะ แล้วก็ชื่อท่าไม้ตายเป็น Death Scream ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ชื่อนะคะ ตัวอักษรมาจากชื่อของ Hades ซึ่งเป็น ราชาของโลกหลังความตาย ถัดมา เซเลอร์แซเทิร์น เซเลอร์แซเทิร์นเนี่ยเหมือน เขาอาจจะไม่ค่อยมีบทอะแล้วก็ในนี้ก็เลยไม่ได้พูดถึงพลังนะคะ แต่ว่า ถ้าดูเฉพาะ ตัวอักษรชื่อหน้าของเขาเนี่ย ตัวนี้มันหมายถึง ดินนะคะ ก็ ถ้าชื่อภาษาอังกฤษตอนเป็นเซเลอร์แซเทิร์นก็หมายถึง ดาวเสาร์ใช่ไหม แล้วก็ ชื่อเทพแซเทิร์นเนี่ยค่ะจะตรงกับชื่อเทพโคนอส โคนอสเนี่ยเป็นหนึ่งในไททันนะคะ ที่เกิดจากไกอากับ ยูเรนัสสองคนนี้ ซึ่งตอนนั้นที่ไกอารู้สึกแบบเครียดแค้นยูเรนัสที่เอาลูก generation แรกๆไปขังในทาทารอสเนี่ย ก็เลยไปเสี้ยมให้โคนัสไปฆ่า ยูเรนัสนะคะ หลังจากนั้นโคนัสฆ่ายูเรนัสสำเร็จก็ขึ้นปกครอง บัลลังก์แล้วก็มีลูก ก็คือบรรดาพวกซุสโพไซดอน ฮาเดสแล้วก็เทพีน่าจะชื่อเฮราหรือเปล่า ที่เป็นภรรยาของซุสแล้วก็เป็นพี่สาวด้วย ประมาณนั้นนะคะ รายละเอียดลึกๆอาจจะต้องไปลองหาอ่านดูซึ่ง อ่านใน Wikipedia ก็ได้นะคะอันนี้แบบแปะลิงก์ไว้ให้ละใครสนใจก็ลองมาคลิกๆดูได้นะคะ ส่วนคุณพระเอกเป็นใคร คุณพระเอกเนี่ย เดาว่าน่าจะเป็นโลกนะคะเพราะว่าตัวอักษรในนามสกุลของเขา ตัวจิบะตัวเนี้ย มัน น่าจะหมายถึงตัวจิคิวที่แปลว่า the earth นะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีคำที่แปลว่าโลกอยู่2คำตัวแรกคือเซไกที่แปลว่า the world แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือจิคิวที่แปลว่า the earth สองคำนี้ใช้ในบริบทต่างกันนะคะในภาษาไทยเนี่ยแปลออกมาว่าโลกเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าถ้าเซไกหรือว่า world เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของ สังคมศาสตร์หน่อย แต่ว่าถ้าเกิด GQ เนี่ยมันจะเป็นในทางของดาราศาสตร์ที่หมายถึงดาวเคราะห์โลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสัญลักษณ์ทาง ดาราศาสตร์ของดาวแต่ละดวงนะคะดวงจันทร์มันไม่ใช่ดาวเคราะห์ก็เลยอาจจะไม่มีสัญลักษณ์หรือเปล่า หรือถ้ามีก็อาจจะเป็นพระจันทร์ไปเลยเนาะอย่างอันนี้ก็มี Wikipedia ที่เขารวบรวมสัญลักษณ์ทางดาราศาสตร์เอาไว้ว่า ดาวดวงไหนนะคะใช้สัญลักษณ์อะไรบางดวงก็มีสัญลักษณ์หลายแบบหน่อย แล้วก็จะมีที่มานะคะว่ามาจาก อะไรบ้าง อย่างดาวเสาร์นี่ก็เป็นแบบเคียวของ Saturn เนาะ Saturn ที่เมื่อกี้ก็คือโคนอสที่ไปฆ่า ยูเรนัสนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของยูเรนัสเนี่ยก็มีทั้งแบบที่เอามาจากชื่อของผู้ค้นพบนะคะแล้วก็มี สัญลักษณ์ อะไรบางอย่างก็ลองมาศึกษาดู ของโพไซดอนนี่ตรงไปตรงมานะเป็นตีศูนย์ ดวงจันทร์ก็มีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่เนาะที่เป็นข้างขึ้นข้างแรม แล้วก็อีกนิดนึงก็คือ Mercury เนี่ย จริงๆแล้วในฐานะที่เราเรียนวิทย์มาเราก็จะรู้ว่า Mercury เนี่ยหมายถึงประหลอดนะคะประหลอดเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่า Quicksilver ทำไมเขาถึงตั้งชื่อนี้ อันนี้ก็เกี่ยวกับตำนานของ Mercury นะคะ Mercury อีกชื่อหนึ่งของเขาคือ Hermes Hermes เนี่ยจะมี หมวกมีปีกแล้วก็รองเท้ามีปีก เขาจะสามารถเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้อย่างรวดเร็วก็เป็นเทพแห่งการสื่อสารการค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการนำไปตั้งเป็นชื่อประหลอดซึ่งเป็น สารที่ค่อนข้างมีความรวดเร็วนะคะ ถัดมาตัวละครอื่นๆ อันนี้คือเอามาจาก เว็บไซต์ Official ของ Sailor Moon Japan นะคะก็ เอาชื่อมาตามนี้เลยมันมีชื่อแมว3ตัวนี้ติดมาด้วย ชื่อแมว3ตัวนี้ก็เป็นชื่อเทพนะคะมีลูน่า อาร์ทิมิสแล้วก็ไดอาน่า ลูน่าเป็นเทพโรมันนะคะ แล้วก็ อาร์ทิมิสเป็นเทพกรีก ไดอาน่าไม่แน่ใจว่าเป็นเทพที่ไหนอาจจะลองเข้าไปอ่านกันดูนะคะ แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่ากรีกกับโรมันเนี่ยเทพเขาคล้ายกันมาก เพราะว่าสมัยก่อนเวลาที่เขาทำสงครามกัน ผู้ชนะเขาก็จะเอาสิ่งที่ดีๆของผู้แพ้มาประยุกต์ใช้เป็นของตัวเอง อันนี้เขาก็เอาชื่อของเทพมาแล้วก็ ไม่ใช่สิ เอาเนื้อเรื่องของเทพองค์นั้นๆมาแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเฉยๆ ก็จะไม่มีเทพของตัวเองด้วยเหมือนกัน ก็เลยเหมือนจะมีเทพเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างของ Mercury เนี่ยก็จะมี คาถา Mercury ใช่ไหม คาถา Mercury เนี่ยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างแบบสับสนนะคะ มีคนเขียนบทความไว้เกี่ยวกับเรื่อง งูพันไม้เท้าที่ชวนสับสนนี้อยู่เหมือนกัน ก็ลองเข้าไปอ่านได้นะคะของคุณ ชัยจักร อันนี้เขาก็มีพูดถึงไม้เท้าที่มีงูพัน2ตัวกับไม้เท้า ที่มีงูพันตัวเดียว จริงๆต้องเรียกว่าคาถาสิใช่ไหม อันหนึ่งเป็นคาถา อันหนึ่งเป็นไม้เท้า เขาบอกว่าตัวนักโบราณคดีบางคนนะคะ เชื่อว่าเทพเฮอร์มิสหรือว่าเมอร์คิวรีเนี่ย มีที่มามาจากเทพทอตของอียิปต์ซึ่งเป็นเทพแห่งปัญญา ความรู้นะคะ ก็ อันนี้จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ คนเขียน setting ให้ มิซุโนะอามิมี IQ 300 นะคะ แล้วก็ตัวไม้เท้า2ตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างจะสับสน ไม้เท้าของ Mercury เนี่ยชื่อ คาดูเซียสนะคะ คาดูเซียสจะมีงู2ตัว จะมีปีกหรือว่าไม่มีก็ได้นะคะ จริงอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ Mercury เขาจะเป็น เทพแห่งการสื่อสาร แล้วก็ การค้านะคะ แต่ว่าก็จะมี ที่ บ้านเราเอามาใช้เป็น สัญลักษณ์ของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งอาจจะมองแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวที่น่าจะถูกมากกว่าก็น่าจะเป็นตัว อัลเคปิอุสตัวนี้นะคะ ที่จะเกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาล เพราะว่าถ้าไปดูใน ประวัติของ ตัวเนี้ยค่ะ ก็จะเห็นว่า มีความเกี่ยวข้องมากกว่า เดี๋ยวลองไปดูภาษาไทยนะคะ เขาบอกว่าคาถาของแอสคลีเพียส แอสคลีเพียสเนี่ยน่าจะ เป็นลูกของอพอลโลนะคะ แล้วก็ ถูกอพอลโลนำไปฝากให้กับเซนทอร์ที่ชื่อว่าไคลอนเลี้ยง แล้วก็ ร่ำเรียนวิชาแพทย์ เพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องแพทย์เนี่ย มันจะค่อนข้างตรงกับ ตัวคทานี้มากกว่า แต่ก็มีหลายๆประเทศนะคะที่ใช้ตัวคทาของ Mercury เพราะตรงนั้นมันก็จะมองเป็นเรื่องของ การรักษาก็ได้เหมือนกัน รู้สึกว่าในเว็บไซต์นี้เหมือนจะมีเขียนเอาไว้นะคะ ว่าเนี่ยไม้เท้าคาดูเซียสมีพลังวิเศษปลุกคน หลับให้ตื่นกล่อมคนตื่นให้หลับ หากใช้กับคนที่กำลังจะตายก็จะไม่เจ็บปวดทรมาน ก็คือหลับไปเฉยๆนะคะ ก็เลยมีบางประเทศที่ใช้ ไม้เท้าของ Mercury ที่มีงูสองตัวนี้ใน การแพทย์เหมือนกัน แต่ถ้าจะเอาให้ตรงตาม ที่เขากล่าวมาก็อาจจะต้องเป็นไม้เท้าอันนี้เนาะ แต่ว่าก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพวก mythology เนี่ย มันเป็นเรื่องเล่าปากต่อปาก แล้วการที่มันเป็นเรื่องเล่าปากต่อปากที่ไม่มีการจดบันทึกไว้เนี่ย มันก็เลยมีเรื่องราวที่หลากหลายเวอร์ชัน แล้วก็อาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงของเนื้อเรื่องไปได้ นะคะ ก็อันนี้ก็จบ การพูดคุยของวันนี้แล้วไม่มีอะไรแล้ว แต่ทีนี้แถมให้อีกนิดนึงก็จะเป็นเรื่องของวันที่ สมมติเรา อยากรู้ว่าเอ๊ะวันที่เป็นยังไง ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็ใช้เหมือนกับชื่อดาวเลยนี่แหละ อาจจะมีบางคนสงสัยว่าเอาแล้ววันอาทิตย์ไปไหน วันอาทิตย์เนี่ย ถ้าเทียบกับชื่อเทพของกรีกโรมันก็น่าจะตรงกับอพอลโลเนาะ อพอลโลอีกชื่อหนึ่งของเขาก็คืออีทัสกัน ชื่อมันอาจจะแมนไปหน่อยหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้มาเป็นเซเลอร์นะคะ หรืออีกกรณีอาจจะเป็นเรื่องของ คนญี่ปุ่น เทพเจ้าสูงสุดของเขาเป็นอามาเทระสึนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้เอามา เป็นธีมของเนื้อเรื่องหรือเปล่า เพราะว่า ในเนื้อเรื่องนี้ก็จะออกไปทางตะวันตกเนาะ ถึงจะมีการใส่คล้ายๆกับกิมมิคบางอย่างของ ญี่ปุ่นมา อย่างเช่นชื่อของนางเอกนะคะเป็นกระต่าย เขาจะมี mythology หนึ่งที่เกี่ยวกับกระต่ายแล้วก็พระจันทร์นะคะ ก็ ใครสนใจก็ลองไปหาอ่านดู กลับมาที่วันที่เนาะ วันที่เนี่ย ที่มาของมันนะคะ มาจาก ภาษาอังกฤษโบราณ อย่างแบบ Monday Sunday ก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะ ค่อนข้างตรงตัว ทีนี้ Wednesday Tuesday Thursday Friday คืออะไร มาที่วันอังคารก่อนละกัน วันอังคาร Tuesday เนี่ยเป็นชื่อของเทพคนหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าเทียหรือเปล่า เทียเนี่ยเป็นเทพสงครามของสแกนดิเนเวียนะคะ เทพสงครามเนี่ยก็เลยไปตรงกับมาร์ส แล้วก็ชื่อวันก็เลยเป็น Tuesday Tuesday ก็หมายถึงวันของเทพเจ้า เทีย นะคะ ถัดมาวันพุธ วันพุธ เป็นชื่อของโอดีนนะคะ ก็เป็นวันของโอดีน ถามว่าทำไมเป็นวันของโอดีน โอดีนเขามีอีกชื่อหนึ่งสองชื่อสิเขาจะชื่อประมาณนี้ค่ะโวเดนโวตันอะไรเงี้ย ก็ลองกดภาษาไทยดีกว่า เราก็อ่านไม่ออกนะคะเนี่ยโวเดนโวทันก็เลยเป็น Wednesday นะคะ Wednesday ก็เป็นวันของโอดีน ถัดมา Thursday อันนี้น่าจะรู้จักกัน Thursday เป็นวันของทอนะคะ ทอซึ่งเป็นเทพเจ้าสายฟ้า เทียบได้กับซูสนะคะ แล้วก็คนสุดท้าย Friday Friday นี่คือเฟย่าเฟย่าก็เป็นเทพีแห่งความรักของสแกนดิเนเวีย ก็เลยเทียบได้กับวีนัสนะ ก็สรุปว่าชื่อของวันเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากชื่อเทพของสแกนดิเนเวียนะคะ แล้วก็เป็นพวกภาษาอังกฤษโบราณบ้างนะ Saturn นี่ก็น่าจะมาจาก Saturday เอ้ย Saturday มาจาก Saturn ประมาณนี้
จบไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อทำไมอัศวินเซเลอร์มีพลังแบบนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่วยเตือนไม่ให้พลาดสาระดีๆจาก PenBot กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ